ข้อ สี่ นะครับ quality education นะครับ หรือว่าถ้าเราแปลตรงๆก็คือคุณภาพของการศึกษานะครับ และแน่นอนว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของหลักสูตรเรื่องของการศึกษาโดยทั่วไปอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่าข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าการศึกษามันถึงอ่ะมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะแก้ปัญหาได้หลาย ๆ ปัญหา อย่างเช่นเรื่องของขยะทะเล เราสามารถที่จะทำกิจกรรมเก็บขยะทะเลนี้ไปได้อีกเป็นร้อยปีเลย แต่ถ้าเราไม่แก้ที่คนทิ้ง ขยะมันก็จะล้นตามทะเลอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ และทำยังไงล่ะเราถึงจะแก้ที่คนทิ้ง มันคือการแก้ที่ข้างใน นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมเนี่ยถึงเชื่อมั่นในเรื่องของ education เพราะผมเชื่อว่า education จะสามารถปรับเปลี่ยนวิธีคิดของคนได้ และนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับโลกของเราในองค์รวมนะครับ ถึงแม้ว่าโลกของเราเทคโนโลยีกำลังพัฒนาอยู่ตลอดเวลาทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ แต่เชื่อไหมครับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโรงเรียนที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ แล้วไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโรงเรียนทั่วโลกนะไม่มีไฟฟ้า ไม่มีระบบน้ำที่ดี แล้วก็ไม่มีน้ำสะอาดในการดื่มในทุกๆวันนะครับ ซึ่งบางที่นะครับคืออย่างเช่นที่ดอยตุงที่เราเคยไปถ่ายกอดป่ากอดทะเลมาเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญเรื่องของ quality education นะ เพราะตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเด็กๆที่อยู่ตามหมู่บ้านเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนภูเขามาทั้งชีวิต การที่จะเข้าถึงตัว quality education เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมครับ แต่ทางดอยตุงเองเขาก็ได้มีเหมือนเป็นโรงเรียนที่เขาสามารถที่จะมารับนักเรียนที่อยู่บนเขาไกลๆเข้ามาเรียนนะครับ แล้วมันไม่ใช่แค่การเรียนหนังสือโดยทั่วไป แต่มันกำลังพัฒนาตัว life skill ของเขานะครับ เพราะว่าในยุคสมัยนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครฉลาดกว่าใครและ แต่มันอยู่ที่ว่าเรามีความสามารถที่หลากหลายมากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเรามาดูพวกมหาลัยต่างประเทศอะไม่ใช่ว่าคนที่สอบได้ที่หนึ่งเนี่ยจะได้เข้ามหาลัยพวกนี้นะเขาจะดูว่าคุณเคยเป็นกัปตันทีมไหมคุณเคยช่วยโรงเรียนของคุณยังไง คุณมีกิจกรรมยังไง เพราะเขาต้องการ leader เพราะฉะนั้น quality education ไม่ใช่เรื่องของตำราอย่างเดียว แต่ว่าเป็นเรื่องของ facility ที่คิดว่าในประเทศไทยของเราก็ยังต้องพัฒนากันไปอีกเรื่อยๆนะครับ ข้อ สี่ เนี่ย quality education เป็นปัจจัยหลัก และผมก็คิดว่าทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของเทคโนโลยี ให้ความสำคัญเรื่องของกิจกรรมต่างๆ นานานะครับ แต่ถ้าเราพูดถึง quality education ที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ หรือว่า environmental education เนี่ยมันมีน้อยมากๆครับ ข้อ ห้า นะครับ gender equality หรือว่าความเท่าเทียมระหว่างผู้หญิงผู้ชายอ่ะถ้าเอาแบบง่ายๆเลยนะ ทางสหประชาชาตินะครับ ก็คือเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า empower all women and girls ก็คือให้โอกาสผู้หญิงเนี่ยได้สามารถทำงานคล้ายๆ หรือทำงานในระดับเดียวกันกับผู้ชายนะครับ ซึ่งผมเป็นคนชอบฟุตบอลใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราดูบอลอังกฤษอ่ะเราจะสังเกตได้ว่าหลังๆเนี่ยก็จะมีคนพากย์ก็เป็นผู้หญิงแล้วนะครับ เมื่อก่อนนะไม่มีเลยนะ แล้วก็กรรมการก็สามารถที่จะมาตัดสินเกมใหญ่ ๆ ได้นะครับในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะครับ และผมก็คิดว่าเออมันเป็น movement ที่มันค่อนข้างที่จะ work นะ เพราะฟุตบอลเป็นที่สุดท้ายที่ผมคิดนะครับ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็จะมีความ egotistic มีความแข็งแรง แล้วอยู่ๆมีผู้หญิงมาตัดสินเนี่ยเออมันทำให้เห็นว่า สมัยเนี้ยผู้หญิงเนี่ยได้ถูก empower ได้มีโอกาสในการทำในสิ่งที่เราอาจจะเหมือนปิดโอกาสเข้ามาในอดีตก็ได้นะครับ ซึ่งมันทำให้เห็นเลยนะครับว่าโลกของเราความคิดเดิมๆ หรือการ judge การตัดสินคนเนี่ยการไปปิดโอกาสเขาเนี่ยมันเป็นความคิดของสมัยก่อนและสมัยนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้ว ผู้หญิงทุกคนก็ควรที่จะมีสิทธิ์เท่าๆกับผู้ชาย เราจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับ movement แอล จี บี ที คิว เนี่ยบอกเลยครับว่าเป็น movement ที่แข็งแรงมากๆ และกำลัง move อย่างรวดเร็วมาก ผมเคยไปต่างประเทศใช่ไหม เขาแบบว่าทางม้าลายของเขาก็เป็นสัญลักษณ์ของ community นี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ทุกที่ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะรับมันได้ แสดงว่าเราก็จะอยู่ในโลกของตรงนี้ค่อนข้างที่จะยากแล้วแหละ